เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่ในเกม theyoutestament นะครับ เกมนี้นะครับมีคนขอให้ผมนะครับมาสอนเล่นเกมนี้นะ ก็เป็นค่ายเดิมครับเหมือนเดิมเลย ค่ายเดียวกับเกมแหกคุกและเกม School Day นะครับไอเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแบบว่า นะสไตล์ ก็ลอกเลียนนิดนึงนะครับ ก็เกมนี้นะครับจะเน้นไปทางทำ quest ซะมากกว่านะครับ เล่นเป็นเนื้อเรื่อง ก็ตัวละครก็จะอ้างอิงมาจากชีวิตจริงนะครับ ตามแต่ละความเชื่ออะไรอย่างนี้นะ ก็ผมขอเลือกตัวละครก่อนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะมากเลย เล่นตัวอะไรดี มี โดนัลโดนะโรโดทัมเหรอ เอาใครดี ขอเลือกตัวก่อนนะครับ คนนี้ดีกว่าไหม กดเลย เอาละครับ เปิดเรื่องมาเราก็เป็นตัวใครก็ไม่รู้นะ ก็ผมไม่รู้จักเลยนะครับ ก็มาถึงปุ๊บผมเจอเหรียญแล้วผมว่าเก็บก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญวัตถุโบราณนะครับ ก็ประมาณว่าเป็นการใช้ตังค์ในสมัยก่อนนะ เดี๋ยวผมขอหยิบอาหารมากินก่อน มันมีไก่ข้างล่าง โอเคครับ ก็เกมนี้นะครับ เรามีเป้าหมายให้ไปตาม สถานที่ที่เขาบอกนะ เฮ้ย ทำร้ายประชาชน คุณทำร้ายประชาชน เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ทำร้ายประชาชน นี่แน่ อ้าวเขาก็ยังทำอยู่ของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปตรงจุดสีเขียวที่เขาบอกนะครับ มันก็ไม่ไกลนะ โอเคถึงแล้ว เป้าหมายแรกของเรานะครับ ให้มาหาไอ้ คนนี้ โอเค ที่กำลังคุยอยู่นะครับ ก็เขาก็จะบอกเรื่องวิชาอะไรเรานะ ว่าเราก็ฝึกวิชาอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นการที่จะได้รับพลังมาอะไรเงี้ย ก็จะโอเวอร์นิดนึงนะครับเกมนี้ ก็คุยเสร็จแล้วก็ไปที่อื่นต่อเอายังอยู่ที่เดิม ให้ทำอะไรเอ่ย โอเคครับ ก็จะมีบทเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดว่ายังมีสีเขียวอยู่ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังไม่ต้องออกไปไหนนะ ก็กดกดกดไปครับ เกมนี้นะครับไม่มีปุ่มวิ่งนะ วิธีการวิ่งก็คือกด2ครั้งครับ มันก็จะวิ่ง แล้วก็ ตัว T จะเปลี่ยนเป็นตัว U นะครับ เปลี่ยนเป็น แทนคำว่า use แทนนะครับ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัว T มันแปลว่าอะไรนะครับ โอเค เหรียญเกมนี้นี่จำเป็นมากเลยนะ เพราะว่าเขาชอบเก็บตังค์เรา เฮ้ย มีซอมบี้ด้วย ซอมบี้จากเกม Extra Life นะครับ เราก็เข้ามาในนี้เลยนะครับ ก็อยู่ที่บ้านเรานะ แล้วก็พอเข้ามาในบ้านเราเสร็จแล้วนะครับ ลุงคนนี้เนี่ยก็จะให้เรานั่งสมาธินะครับ เพื่อจะได้รับพลังแรกนะครับ ก็ทำไมบ้านเรามีไก่อยู่ข้างในด้วย วิธีการนะครับให้เรากดลูกตานะ ปุ๊บค้างไว้นะครับ ที่ลูกตาเลยนะครับ ไม่ต้องปล่อยนะ ก็หลอดสายฟ้าสีเหลืองๆนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นนะ โอเค ต่อไปไปข้างล่างนะครับ หมายถึงว่าคนที่เจ็บป่วยนะครับ ผมสามารถทำให้เขาหายดีขึ้น หรือว่าจะทำให้ตัวเองเลือดกลับมาฟื้นฟูรวดเร็วก็ได้นะครับ แต่ข้อนี้จะเสีย ทำให้เราเสียไอ้ตัวสายฟ้าสีเหลืองนะครับ เชียร์กดเย็ดไปก่อนครับ ผมไม่รู้ว่าเขาให้ทำอะไร โอเค เราก็นั่งต่อนะครับ เป็นเกมที่อิสระมากหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แนะนำว่าเล่นไปตามเนื้อเรื่องนะครับ อย่าไปป่วนคนอื่นนะครับ ไม่งั้นเนื้อเรื่องก็จะไม่ดำเนินต่อเนาะ เราก็อาจจะตายได้ภายใน 5 นาทีนะครับ คือเกมนี้มันมีการประหารชีวิตที่โหดและร้ายแรงมาก ตายแล้วคือต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่ไปหน้าเลือกตัวละครเลย เอ้า คือผมไม่ชอบยมทูตอย่างหนึ่งนะครับ คือ มันจะชอบคุยแบบเสียเวลาเราอะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคุยอะไรเกือบทุกแมปนะ ผมนั้นไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ แล้วเราก็ทำร้ายมันไม่ได้ตัวเดียวในเกมนะ เพราะว่ามัน เหมือนมีพลังมากกว่าเรานะครับ ช่วงหลังๆเกมก่อนเราถึงจะฆ่ามันได้ แล้วเมื่อกี้กวางมันทำอะไรนะ เอาจนเต็ม พอแล้ว แล้วก็กลับมาฟื้นฟูสายฟ้านะครับ ทำแบบนี้นะ มันติดนะครับ ข้างบน อ๋อ ขอโทษ โอเค ลงมา เฮ้ย ทำไมอ่ะ อ๋อ ตามเนื้อเรื่องลืมไป ตรงนี้นะครับ เราต้องยอมโดนมันต่อยนะ แล้วก็ เราจะได้พลังการประสานมิตรนะครับ เขาเรียกว่า พลังแห่งการร่วมมือกันนะครับ อิสรภาพนะ มิตรภาพสิ ใช่ เขาเรียกว่ามิตรภาพ พลังแห่งมิตรภาพนะครับ สามารถทำให้เขามาเป็นพวกเราได้นะ ก็วิธีสาธิตก็คือเราต้องต่อยเขาก่อนนะครับ ขอเตะก่อน เอื้อ ต้องโดนด้วยนะ เฮ้ย ซอมบี้ แล้วเรากลายเป็นซอมบี้ได้ไหมเนี่ย ซอมบี้ใช้พลังมิตรภาพได้ไหม ไม่แน่ใจนะครับ ไม่น่าจะได้นะ โอเคครับ ใช้พลังกับซอมบี้ไม่ได้นะ ใช้แล้วก็เด็นเลยนะครับ ซอมบี้ไม่สามารถใช้ได้ โอ้ย นอนหนักเลยอะ ต้องใช้กับคนนี้ก่อนนะ โอ้ยล้มแล้ว เย็ดนะครับ แล้วก็จะเสียไป1เหรียญนะ พยายามอย่าไปตอบโน่นะครับ เดี๋ยวโดนจับนะ ถ้าเราไม่จ่ายมันเนี่ยอาจจะโดนจับได้นะครับ ด้วยข้อหาอะไรก็ไม่รู้แหละ เพื่อนขอโทษนะ เตะทีนึงครับ อ้าว ไม่ใช่ โอเค โอเค ไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ย ม้าพยศ เฮ้ย ม้าโหดมาก ถีบทีนึงนี่คือเลือดจะหมดแล้วนะครับ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา นั่งสมาธิก่อน จะแย่แล้วนะ เอาจนเต็มเลยไหม เพิ่มตรงนี้สักหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าม้ากับซอมบี้มันติดอยู่กับเรานะครับ โอเค เท่านี้ก่อน แล้วก็ โอเค เราออกไปได้แล้วนะ <sighs> ไม่ชอบไปต่อยอะไรก็ไม่เข้าสักอย่างตัวนี้ มันโหดมากเลยนะครับ เราสู้กับมันไม่ได้ตอนนี้นะ เราสู้กับมันไม่ได้เลยนะ เห็นไหม ต่อให้เรามีไอ้นี่ก็สู้ไม่ได้นะครับ คือไม่เข้าเลยอ่ะ อุ้ย แถมจะโดนซ้ำด้วย เอ้า ไม่รอด ไม่รอด ต้องหนีก่อน หนีก่อน โอเคครับ เราไปดีกว่า คูณ6เลยเหรอ ไม่อ่ะ หนีหนี โอเคครับ เป็นไรน่ะ เกมนี้สติแตกได้ด้วยเหรอ สมองไปด้วยนะครับเกมนี้ แต่ไม่มีค่าสมองบอกเลยนะ โอเค แล้วก็คุยไปนะครับ โอเคแล้วเราก็นั่งสมาธิเหมือนเดิมครับ แล้วก็อันนี้คือเรียนรู้วิชาสลับร่างนะครับ วิชาสลับร่างก็คือ เราเนี่ยจะไปใช้ร่างคนอื่นได้นะ แต่ว่าคนอื่นไม่สามารถใช้ร่างของเราได้นะ ไม่ได้เรียกว่าสลับสิ เรียกว่าไปใช้ร่างคนอื่นนะครับ สุดยอดมาก ขอเติมเลือดให้ตัวเองก่อน ถ้าเล่นเป็นนี่เกมนี้สนุกนะ แต่ผมเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ โอ้ ตาลุงนั้นเป็นอะไรน่ะ ถ้าสะบัดจะโอ้ โอ้ ลุงเอ็นดูมาก หมาป่าโหดมากเลยนะครับ มันครึ่งนึงก่อนนะ โอเค แล้วเราก็ ใช้พลังอันนี้นะครับ เขาเรียกว่าสลับร่างนะ เราจะสลับกับใครอ่ะ สลับกับทหารก็ได้นะครับ นี่ไงเราเป็นทหารแล้ว เห็นไหม เราเป็นทหารแล้ว อ้าว ไม่ใช่ทหารไม่ควรใช้ครับ ควรใช้กับคนธรรมดามากกว่า ไอ้เสื้อดำนี่ใช้ได้ไหม ไม่แน่ใจเสื้อดำ เสื้อดำ ไม่ได้ครับ ลุงอะ อยากช่วยลุงมากเลย อ้าว เยส ไอพาย อ้าว เสียอีกแล้ว ไปเลยครับ ข้างบนนะ โอ้ คุยอะไรนักหนาเนี่ย จริงๆเราจะเล่นแบบอิสระแบบเรื่อยเปื่อยก็ได้นะครับ แค่เราจะไม่ได้พลังทั้งหมดในเกมนะ ผมนี่ก็ไม่น่าจะเล่นจบนะครับ ดูทรงละ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอเคครับ เราก็มาตรงนี้นะ เพื่อมารับพลังอีกแล้วเหรอ เราทำให้คนนั้นหายจากเป็นซอมบี้เหรอครับ อ๋อ ทำให้คนตายแล้วเป็นคนปกตินะครับ สุดยอดมากพลังนี้ โอเค เดี๋ยวเติมเลือดนะครับ เยี่ยมเลยแล้วพลังผมก็จะหมด นั่งเติมหลอดเลือดก่อนนะ อะไรเนี่ย ต้องการ3ไม่เอาได้ไหมอ่ะ ไม่อยากจ่ายอ่ะ โอเค มาอีกละ โยมทูต มันเอาให้ได้เลยนะเนี่ย โยมทูตเนี่ย คุยทุกฉากเลยนะครับ โอ้อีกละ เฮ้ย เอาเรื่องอ่ะ เอาเรื่องอ่ะ เอาเรื่องเหรอ โอ้ เราใช้แพได้ด้วยนะครับ ในการล่องน้ำนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลอง อ๋อ วิธีใช้คือ ซ้ายขวา ซ้ายขวานะครับ อย่างเงี้ย มันจะเร็ว โดนเร็วกว่าป่ะวะ โอ้ ทุกฉากเลย โอเคครับ นี่จะเป็นที่สุดท้ายที่ผมเล่นแล้วนะ ก็ขอตั้งหน่อย โอเคครับ มี16มิตรภาพ มิตรภาพ คิดว่าลุงคนนั้นก็รักษาได้นะ ถ้าผมใช้ถูกหลักนะครับ ลุงแกจะหาย ใช่ครับจริงด้วย รักษาลุงได้แล้วนะ เย็ด เย็ดไปก่อนครับ เรารักษาคนได้ด้วยการใช้พลังของเรานะ เดี๋ยวก่อน ใช่ที่ผมคิดไหม มิตรภาพ ขอเนื้อหน่อย ไม่ใช่ ไม่ใช่จะใช้กับคนนี้ ใช้กับอาจารย์ทีไรนี่คือแบบล้มเลยนะครับ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา โอเค เอาใหม่นะ อ๋อ เราต้องแบบ หยิบก่อนนะครับ อย่างนี้นะ อ๋อ จะมาโทษ จะตายแล้ว เอื้อ เราเนี่ยจะตาย ไม่น่ารอด ถ้าเราตายคือตายเลยนะเนี่ย อะไร อะ อะไร อะไร เหมือนจะฟันเข้านะ ไม่ไหวแล้ว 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 ยมทูตเหรอ ยมทูตเหรอ เก่งมากเหรอ เก่งมากเหรอ เขียนทุกฉากเลยรำคาญมาก เฮ้ย ผมสู้มันได้หรือยัง อยากเอาจนมันตายเลยครับ คือหมั่นไส้มันมากเลยนะ มันไม่ตายอ่ะ เออ นอนหลับ น่าจะไม่ไหวนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมัน รุมกระทืบอะไรเงี้ย ไม่รอดครับ ตายแล้วนะครับ <laughs> ก็เรามาสอนเล่นกันประมาณนี้นะ ก็ให้รู้แค่ว่าทำอะไรนะครับ โอเค คือตายแล้วคือต้องเริ่มใหม่เลยนะ โอเค ไม่เล่นแล้วนะครับ ก็มีพระพุทธเจ้าในเกมนี้ด้วยนะ เดี๋ยวหาก่อนพระพุทธเจ้าอยู่ไหน ก็นะครับ เกมนี้มีพระพุทธเจ้าด้วยนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองไปเล่นกันดูได้นะ โอเคครับ ไปละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย